สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชอบก็ได้เดือนมีนาคมนะคะ ถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าชอบก็ได้ เพราะคือถ้าไม่ชอบเนี่ยก็ทวงไง แต่จริงๆแล้วชอบจริงๆ คือหมายถึงว่าข้าวของเนี่ยใช้จริง ชอบจริง แต่เพียงแต่ว่าบางทีมันมี late ไปบ้าง มาช้าบ้างอะไรบ้าง ก็มักจะเป็นวิดีโอเดียวที่ถูกกลด่าเลยดีกว่า ใช้คำว่า พี่คะทำไมอะคะยังไม่ชอบสักทีเหรอคะสิ้นเดือนแล้วนะคะ เมื่อไหร่จะชอบ คือชอบน้องแต่แบบเห็นใจพี่บ้างพี่ทำหลายอย่างโอเคอะ มาแล้วเดือนนี้มีนาคมสำหรับที่ตั้งชื่อว่าชอบก็ได้เนี่ยคืออีกอย่างหนึ่งก็คือมีหลายคนบอกว่าจะชอบอะไรทุกเดือนไม่เหมือนกัน <laughs> ก็ชอบดูไม่ใช่หรอ ฉันก็เลยชอบก็ได้ไงโอเคอะมาที่รองพื้น <laughs> พอหยิบรองพื้นทีไรทุกคน รองพื้นใหม่อีกแล้ว อันนี้ได้มาค่ะ ได้มาในกล่องของ Marie Claire Beauty Awards คืออันนี้แบรนด์ไม่ได้ให้นะคะ แต่นิตยสาร Marie Claire เนี่ยเขากำลังจะมี การจัดอันดับพวกข้าวของต่างๆ ว่าอะไรดีอะไรเป๊ะ ซึ่งจะมีกรรมการทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย6คนด้วยกันนะคะ ซึ่งโมเมก็ได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็เลยได้ของมาทดลองเยอะมาก ตอนนี้แม่กำลังเครียดอยู่นะคะ เพราะว่าเรามีของอยู่ 6 ลังที่บ้านนะคะ อันนี้คือ Dior Skin นะคะ Forever Flawless Perfection Fusion Wear Makeup เอาเป็นว่า Dior Skin Forever ละกัน คือก่อนหน้ารุ่นนี้เนี่ยนะคะ มันเคยมี Dior Skin Forever อีกแบบหนึ่งคืออีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันเก่ากว่านะคะ ออกมาแล้วตัวนั้นบอกตามตรงว่าก่อนปรับสูตรเนี่ยไม่ชอบเลย เพราะรู้สึกว่าหนา แล้วใช้เท่าไหร่ก็ไม่อินสักที เดี๋ยวสงสัยอีกอะหมายเลขของเดียนนะคะ 021 เดี๋ยวแกก็จะไปตำจนฉันไม่มีรองพื้นใช้ใช่ไหมบอกมานะ ไม่เป็นไรจ้ะ ซื้อกันหมดฉันก็เปลี่ยน <laughs> นิสัยแย่ 021 นะคะ เหลืองนิดนึง ถามว่าทำไมถึงชอบ เพราะว่ามันบางค่ะ มันเป็นsheer to medium coverage นะคะ ก็คือปกปิดประมาณนึงนะคะ แต่มัน buildable ก็คือสามารถเพิ่มให้มันแบบปกปิดมากขึ้นได้ ก็จะแบบ อันนี้คือค่อนข้างถ้าดูจากหลังมือจะรู้สึกว่ามันขาวนิดนึงนะ แต่หน้าขาวขึ้นไงช่วงนี้ก็โอเค เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล whitening แห่งชาติ เพราะว่าพอจะเข้าหน้าร้อนปั๊บสกินแคร์ทุกยี่ห้อจะกลายเป็นสกินแคร์ whitening ทันที ช่วงนี้เราก็ทดลองใช้หนังหน้าทดลองสกินแคร์ whitening เยอะมาก แล้วก็คือจริงๆตัวนี้โมเมแนะนำว่าให้ใช้กับแปรงค่ะ แปรงรองพื้นจะได้ coverage ที่ค่อนข้างเนียนเรียบสวยงามนะคะ